คุณเคยเห็นใครแค่ 5 วินาทีเปลี่ยนความคิดของคนทั้งสนามได้ไหม ชายไทยตัวเล็กถูกทหารหญิงมะกันสบประมาทกลางลานฝึก แต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อไป ทำให้ทุกคนถึงกับลืมหายใจ คุณจะได้เห็นความลับที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังรอยยิ้มสงบของเขา และความสัมพันธ์ที่ก่อตัวขึ้นท่ามกลางความท้าทายและแรงกดดัน เรื่องราวนี้จะทำให้คุณตื่นเต้นเหน็บใจ และลุ้นไปกับทุกวินาที อย่ากระพริบตาเพราะทุกช่วงเวลาสำคัญอาจพลิกชีวิตของตัวละครได้ สนามฝึกกลางแดดร้อนจัด เหงื่อไหลอาบหน้านาทีหนุ่มไทยตัวเล็กในชุดลายพราง เสียงนกหวีดของครูฝึกดังแหลมก้องสะท้อนทั่วลานทราย ตรงข้ามเขา หญิงร่างสูงในชุดเครื่องแบบสหรัฐ โซเฟีย สายตาคมกริบของเธอมองเขาอย่างดูถูก อยู่ตัวแค่นี้จะสู้ใครได้ เสียงภาษาอังกฤษของเธอแทรกอากาศร้อน นาทีเงยหน้าขึ้นยิ้มบางๆไม่พูดแม้แต่คำเดียว เสียงหัวเราะเบาๆดังจากกลุ่มทหารต่างชาติ โซเฟียยกคางขึ้นท้าทาย มาลองไหม แค่5 วิถ้าเธอล้มฉันจะให้ยอมรับว่าไทยแพ้อเมริกา อากาศเงียบ สายตาทุกคู่จับจ้อง นาทีค่อยๆถอดหมวกวางไว้บนพื้นทราย ลมหายใจเขาช้าลึก ปลายนิ้วแตะพื้นเหมือนสัมผัสพลังของแผ่นดิน เสียงนกหวีดดังอีกครั้ง ร่างของโซเฟียพุ่งเข้ามาเร็วเหมือนลูกศร แต่ก่อนที่ใครจะทันกระพริบตา ร่างสูงของเธอกลับหมุนคว้าง และทรุดลงกับพื้นอย่างไม่รู้ตัว เงียบ เพียงเสียงลมหายใจของเธอ สายตาเบิกกว้าง เธอมองเขาเหมือนเห็นสิ่งที่เหนือมนุษย์ นาทียืนเฉย แววตาสงบแต่แฝงความแข็งกร้าว ครูฝึกคนไทยเดินเข้ามายกมือเคารพ รายงานครับอดีตหน่วยรบพิเศษไทยซีนรุ่น 15 เสียงฮือฮาดังขึ้นรอบสนาม โซเฟียยืดตัวขึ้นช้าๆ เหงื่อไหลผ่านลำคอเธอมองเขาด้วยสายตาใหม่ สายตาที่ไม่มีการดูถูกเหลืออยู่เลย หัวใจเธอเต้นแรง ไม่รู้เพราะความตกใจ หรือเพราะสายตาอ่อนโยนของชายไทยคนนั้น ที่ยื่นมือมาให้เธอลุกขึ้นอย่างเงียบงัน เธอจับมือนั้นไว้ สัมผัสอุ่น นิ่ง แต่มั่นคงจนเธอรู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่ไม่เข้าใจ ลมร้อนพัดผ่าน เม็ดทรายปลิววนรอบสองคน ในสายตาของโซเฟียโลกทั้งสนามเหมือนหยุดหมุน มีเพียงแววตาของเขาเท่านั้น ที่สะท้อนอยู่ในใจเธออย่างชัดเจน โซเฟียยังคงยืนอยู่อย่างนิ่งงัน ลมหายใจของเธอถี่และสั้น หัวใจเต้นแรงจนแทบจะทะลุออกมาจากอก เธอไม่เข้าใจว่าทำไม มือที่เขายื่นให้ถึงอุ่นกว่าทะเลทรายรอบตัว และทำไมเธอถึงไม่อยากปล่อยมือนั้น เสียงฝึกยังคงดำเนินต่อ แต่ในหัวของโซเฟียกลับว่างเปล่า ทุกอย่างกลายเป็นภาพเบลอ เหลือเพียงใบหน้าของชายไทยตัวเล็กคนนั้น กับรอยยิ้มอ่อนโยนที่เธอไม่อาจลืมได้ หลังเลิกฝึก เธอนั่งอยู่ข้างสนาม เหงื่อยังเกาะตามไรผม สายตาแอบมองนาทีที่กำลังจัดอุปกรณ์อย่างเงียบๆ เขาไม่พูดมาก แต่ทุกการเคลื่อนไหวของเขา เต็มไปด้วยความมั่นใจ เหมือนคนที่ผ่านสมรภูมิมานับไม่ถ้วน คุณเคยรบจริงหรือ เสียงของเธอสั่นเล็กน้อยเมื่อถาม นาทีเงยหน้าขึ้นมองตรงเข้าไปในดวงตาเธอ เคยครับแต่ไม่อยากจำ คำตอบเรียบง่าย แต่มีบางอย่างในน้ำเสียงนั้นทำให้หัวใจของเธอสะเทือน เขาลุกขึ้น เดินผ่านเธอไป กลิ่นเหงื่อผสมกลิ่นดินและแสงแดด ทิ้งไว้เพียงความรู้สึกบางอย่างที่อบอุ่น และเจ็บในเวลาเดียวกัน คืนนั้น โซเฟียนอนไม่หลับ เธอนึกถึงภาพร่างเล็กๆ ที่สามารถทำให้ทหารหญิงอย่างเธอล้มได้ในพริบตา และยิ่งนึกถึงแววตานั้น ยิ่งรู้สึกเหมือนโดนจ้องทะลุหัวใจ เธอเอื้อมมือแตะหน้าอกตัวเอง หัวใจยังเต้นแรง มันไม่ใช่ความอายอีกต่อไป แต่มันคือความสนใจที่ไม่อาจปฏิเสธได้ รุ่งเช้า เธอเห็นเขาอีกครั้งที่ลานฝึก นาทีนั่งผูกเชือกรองเท้า เงียบ เรียบง่าย แต่ดูสงบนิ่งจนทุกอย่างรอบข้างเหมือนวุ่นวายเกินไป โซเฟียเดินเข้าไป หยุดตรงหน้าเขา เมื่อวานฉันดูถูกคุณฉันขอโทษ นาทีเงยหน้า แสงเช้าสะท้อนในดวงตาเขา ผมไม่ได้โกรธครับ เสียงเขานุ่ม แต่แฝงด้วยความจริงใจที่ทำให้เธอรู้สึกเหมือนโดนปลอบจากข้างใน แต่ผมดีใจที่คุณพูดแบบนั้น เธอยิ้มบางๆ หัวใจรู้สึกเบาอย่างประหลาด เขาหยิบขวดน้ำยื่นให้ แดดแรงดื่มน้ำไว้ครับ โซเฟียรับขวดนั้น มือทั้งสองแตะกันเพียงเสี้ยววินาที แต่กลับทำให้เธอรู้สึกเหมือนเวลาหยุดนิ่ง คุณเป็นคนที่แปลกนะ เธอพูดเบาๆ นาทีมองเธอ ยิ้มมุมปาก ก็แค่คนธรรมดาที่อยากให้คนเข้าใจว่า ความแข็งแกร่งไม่ได้อยู่ที่ขนาดตัว คำพูดนั้นทำให้เธอเงียบ ในแววตาของเขา ไม่มีการโอ้อวด มีเพียงความสงบที่ลึกเกินคำบรรยาย วันต่อมา การฝึกเข้มข้นขึ้น ฝุ่นทรายลอยคลุ้งทุกครั้งที่รองเท้าทหารเหยียบพื้น โซเฟียเริ่มมองเขาไม่เหมือนเดิม จากคนที่เธอเคยดูถูก กลายเป็นคนที่เธอเฝ้ามองอย่างเคารพ ทุกครั้งที่นาทีช่วยเพื่อน ทุกครั้งที่เขายื่นมือ เธอรู้สึกเหมือนเห็นชายคนหนึ่ง ที่ใช้หัวใจในการปกป้องไม่ใช่กำลัง ในค่ำคืนนั้น ใต้แสงจันทร์บางๆ ทั้งสองคนอยู่เวรยามด้วยกัน เสียงจิ้งหรีดร้องจากพงหญ้า ลมพัดเอื่อยผ่านใบไม้ โซเฟียมองฟ้า เมืองไทยสวยกว่าที่ฉันคิด นาทีมองตาม เพราะคุณเปิดใจมองมันแล้วครับ เธอหันมามองเขา รอยยิ้มบนใบหน้าเธอนุ่มลง คุณพูดเหมือนนักปราชญ์เลยนะ ผมพูดเหมือนคนเคยเจ็บครับ น้ำเสียงเรียบ แต่ดวงตาเขาเต็มไปด้วยเรื่องราวที่เธออยากรู้ โซเฟียไม่ถามต่อ เพราะเธอรู้ว่าเบื้องหลังแววตานั้น อาจมีบางสิ่งที่เจ็บปวดเกินกว่าจะพูดออกมา แต่สิ่งที่เธอรู้แน่ๆ คือหัวใจเธอเริ่มเต้นไม่เป็นจังหวะทุกครั้งที่อยู่ใกล้เขา เหมือนจังหวะของทหารที่หลุดจากแถว เหมือนโลกทั้งใบกำลังบังคับให้เธอ เดินเข้าใกล้ชายไทยคนนี้ทีละก้าว เช้าวันใหม่มาถึง แสงแดดส่องผ่านยอดไม้บนลานฝึก เม็ดทรายยังคงร้อนอบอ้าว เสียงทหารเดินเรียงแถวดังเป็นจังหวะสม่ำเสมอ โซเฟียยืนอยู่ริมสนาม มองเขานาทีกำลังฝึกซ้อมอย่างเข้มข้น แต่ทุกครั้งที่สายตาเธอสบกับเขา หัวใจกลับเต้นแรง เหมือนโดนกระตุ้นโดยแรงดึงดูดบางอย่างที่เธอไม่เข้าใจ ช่วงพัก นาทีนั่งบนม้านั่งไม้ เช็ดเหงื่อจากใบหน้า โซเฟียเดินเข้าไปใกล้ คุณพักบ้างไหม เสียงเธอสั่นเล็กน้อยแต่มั่นใจ นาทีเงยหน้ามอง ผมไม่เหนื่อยครับ น้ำเสียงเรียบง่าย แต่สายตาอ่อนโยน ทำให้โซเฟียรู้สึกเหมือนถูกโอบกอดโดยความมั่นคง เธอหันไปมองรอบสนาม เพื่อนทหารของเธอหัวเราะเสียงดัง แต่หัวใจเธอไม่สนใจเสียงใด เธอสนใจแค่เขา ชายตัวเล็กแต่ร่างกายและจิตใจแข็งแกร่งเกินคาด คุณเคยคิดบ้างไหมว่าใครสักคนจะเข้ามาเปลี่ยนชีวิตเรา โซเฟียพูดเบาๆ นาทีเงียบ แต่แววตาเขาตอบกลับ เหมือนเขารู้คำตอบอยู่แล้ว ช่วงบ่าย การฝึกเข้มข้นขึ้นเป็นเท่าตัว ลมร้อนและฝุ่นทรายทำให้ทุกคนเหนื่อยล้า แต่เมื่อสายตาของโซเฟียผ่านไปยังนาที เธอเห็นเขายังยิ้ม แม้ร่างกายเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า แต่แววตายังคงแข็งแกร่งและมั่นคง เมื่อฝึกเสร็จ โซเฟียพบว่าตัวเองกำลังเดินตามเขา แต่ไม่ได้เรียกชื่อ แค่เดินตามระยะห่างพอเหมาะ เพราะหัวใจบอกว่าเธออยากอยู่ใกล้ คุณเก่งจริงๆ โซเฟียพูดในที่สุด นาทีหันมามอง ขอบคุณครับ แต่ความเก่งไม่ได้สำคัญเท่าการเข้าใจตัวเอง คำพูดนั้นทำให้โซเฟียเงียบ และหัวใจเต้นแรงขึ้น เพราะเธอสัมผัสได้ถึงความลึกซึ้งที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังรอยยิ้มของเขา ค่ำคืนนั้น เมื่อทุกคนกลับเข้าที่พัก โซเฟียนั่งอยู่ริมระเบียง มองดวงดาวที่เต็มท้องฟ้า จู่ๆ เสียงประตูเปิด นาทียืนอยู่ตรงนั้น คุณยังไม่นอนเหรอ โซเฟียส่ายหน้า ฉันมองดาว เธอพูดอย่างเรียบง่าย แต่หัวใจเต้นแรงเหมือนกำลังเต้นรบ นาทีเดินเข้ามานั่งข้างเธอ ไม่มีคำพูดใด มีเพียงความเงียบที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ ลมเย็นพัดผ่าน ทำให้เส้นผมของเธอปลิวไปมา เขาหยิบมือเธอไว้เบาๆ สัมผัสนั้นอุ่น และมั่นคง เหมือนสัญญาไม่ต้องมีคำพูด โซเฟีย นาทีเริ่มพูด แต่หยุดชั่วครู่ โลกนี้บางครั้งก็แปลก เราไม่รู้ว่าใครจะเข้ามาเปลี่ยนชีวิตเรา โซเฟียหันมอง และหัวใจเธอรู้ทันที คนตรงหน้าเธอคือผู้ที่จะเปลี่ยนชีวิตเธออย่างไม่คาดคิด ค่ำคืนผ่านไป แต่หัวใจของทั้งสองยังคงเต้นพร้อมกัน ในความเงียบ มีสายตาที่สื่อสารโดยไม่ต้องใช้คำพูด และความรู้สึกที่ก่อตัวขึ้นช้าๆ เหมือนดอกไม้ที่บานในใจเธอ เช้าวันต่อมา นาทีไม่ปรากฏตัวในสนาม โซเฟียเริ่มรู้สึกถึงความว่างเปล่า แต่ก็ไม่รู้ทำไมใจยังคงคิดถึง ชายไทยตัวเล็กที่ไม่เพียงแข็งแกร่ง แต่ยังเต็มไปด้วยความลึกลับและอบอุ่น ในใจเธอ เริ่มเกิดคำถามมากมาย ว่าเมื่อใดเขาจะกลับมา และเมื่อเขากลับมา หัวใจเธอจะกล้าพอที่จะสารภาพสิ่งที่ซ่อนอยู่หรือไม่ เม็ดทรายร้อนสะท้อนแสงแดด ลมพัดเอื่อย และโซเฟียรู้สึกได้ ว่าชายคนนี้จะไม่ใช่แค่เพื่อนทหาร แต่จะเป็นคนที่อยู่ในหัวใจเธอตลอดไป ทุกการฝึกทุกการเผชิญหน้า และทุกความเงียบ ล้วนสร้างสะพานบางๆระหว่างหัวใจของทั้งสอง และสะพานนี้กำลังแข็งแรงขึ้นทุกวัน จนไม่มีใครสามารถทำลายได้ หัวใจของเธอสั่นแรง เพราะเธอรู้แล้วว่า เรื่องราวนี้เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น รุ่งเช้าวันใหม่มาถึงอีกครั้ง แสงแดดสาดส่องลงมาบนลานฝึก ฝุ่นทรายลอยวนในอากาศ เสียงก้าวเท้าของทหารดังเรียงเป็นจังหวะ โซเฟียยืนอยู่ข้างสนาม ใจเต้นแรงเกินกว่าที่เธอจะควบคุม เพราะเธอรู้ดีวันนี้เขาจะกลับมา เสียงก้าวของนาทีดังใกล้เข้ามา ร่างเล็กแต่แข็งแรงของเขาปรากฏต่อสายตา เขามองไปรอบๆก่อนจะพบเธอ แล้วรอยยิ้มบางๆก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้า โซเฟียรู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุน ทุกเสียงรอบตัวเงียบสนิท มีเพียงลมหายใจและสายตาของเขา ที่จับจ้องอยู่กับเธอ คุณมองอะไรอยู่ครับ นาทีถามด้วยน้ำเสียงสงบ แต่สายตาที่มองเธอลึกจนเธอสะดุ้ง ฉันแค่รอคุณ โซเฟียตอบอย่างตรงไปตรงมา หัวใจเต้นแรงจนแทบจะหลุดออกมาจากอก ช่วงพัก ทั้งสองนั่งอยู่ใต้ร่มไม้ใหญ่ ใบไม้พลิ้วไหวตามสายลม แสงแดดกระทบใบหน้าเขา ทำให้โซเฟียมองเห็นรายละเอียดของรอยยิ้ม และเสน่ห์ที่เธอไม่เคยสังเกตมาก่อน คุณเป็นใครกันแน่ เธอถามเบาๆ ทำไมทุกอย่างเกี่ยวกับคุณถึงทำให้ฉันรู้สึกสั่นไหว นาทีเงียบ แต่ดวงตาของเขาตอบทุกอย่าง ลึกซับซ้อนและอบอุ่น เหมือนเขาเห็นเธอและเข้าใจเธอมากกว่าตัวเอง ผมแค่คนธรรมดา เขาพูด น้ำเสียงเรียบแต่ทำให้โซเฟียหัวใจพองโต แต่บางครั้งคนธรรมดาก็สามารถทำให้ชีวิตคนอื่นเปลี่ยนได้ โซเฟียกัดริมฝีปาก พยายามควบคุมความรู้สึก แต่สายตาและรอยยิ้มของเขา ดึงเธอเข้าไปใกล้อย่างเลี่ยงไม่ได้ หลังจากฝึกเสร็จ โซเฟียพบว่าตัวเองยังเดินตามเขา ไม่ใช่เพราะต้องการแต่เพราะหัวใจบอกให้เธอใกล้เขา นาทีหยุดเดิน หันมามองเธอ คุณอยากไปไหนไหม คำถามนั้นเรียบง่ายแต่ทำให้หัวใจโซเฟียเต้นแรง ฉันอยากอยู่กับคุณ เธอตอบ สายตาของเขาเบิกกว้าง รอยยิ้มอบอุ่นปรากฏบนใบหน้า เขายื่นมือมา เธอรับมัน สัมผัสนั้นทำให้โซเฟียรู้สึกเหมือนถูกห่อหุ้มด้วยความมั่นคง และในเวลาเดียวกันหัวใจเธอก็สั่นระรัว เดินไปด้วยกัน เงียบแต่เต็มไปด้วยความเข้าใจ ทั้งสองไม่ต้องพูดอะไร เพราะสายตาและมือที่ประสานกัน ได้สื่อสารทุกสิ่งที่หัวใจอยากบอก เมื่อถึงริมแม่น้ำ น้ำใสไหลเอื่อย แสงสะท้อนบนผิวน้ำ โซเฟียมองนาที ฉันไม่เคยคิดว่าการพบคนคนหนึ่ง จะเปลี่ยนโลกของฉันได้ขนาดนี้ นาทียิ้ม ดวงตาเขาเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความจริงใจ และผมก็ไม่เคยคิดว่า คนที่ผมพบในวันนี้ จะทำให้ผมรู้สึกแบบนี้ หัวใจของโซเฟียเต้นแรง ลมเย็นพัดผ่าน ใบไม้ปลิวไหว แต่เธอไม่สนใจอะไรเลย เพราะทุกสายตาทุกสัมผัสทำให้เธอรู้ชัดเจนว่าความรักครั้งนี้ เพิ่งเริ่มต้นและไม่มีใครสามารถหยุดมันได้ พวกเขานั่งอยู่ริมแม่น้ำ จับมือกันเงียบๆ โลกภายนอกเหมือนหายไป เหลือเพียงหัวใจสองดวง ที่เต้นไปด้วยกัน และความรู้สึกที่สั่นสะเทือน เหมือนกระแสน้ำที่ไหลไม่หยุด ค่ำคืนนี้ ดวงดาวสะท้อนน้ำ โซเฟียมองเขาอีกครั้ง ฉันกลัวว่าพรุ่งนี้ถ้าเราไม่ได้อยู่ด้วยกัน ฉันจะคิดถึงคุณไม่หยุด นาทียิ้มบางๆ ไม่ต้องกลัวครับ เพราะไม่ว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น ผมจะอยู่ข้างคุณ หัวใจของโซเฟียพองโต ความรู้สึกที่เธอเก็บซ่อนไว้นานกำลังพุ่งออกมาอย่างไม่อาจควบคุม และในค่ำคืนที่สงบนี้ ทั้งสองคนรู้แล้วว่าชีวิตของพวกเขา จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แม่น้ำไหลเอื่อย ลมพัดเบา ใบไม้ปลิววนรอบสองคน และหัวใจของพวกเขาผูกพันกัน แน่นหนาเกินกว่าจะถอดออกได้ เหมือนกับว่าชายไทยตัวเล็ก และทหารหญิงมะกันสูงใหญ่ ต่างเติมเต็มความว่างเปล่าของกันและกัน จนโลกทั้งใบรู้สึกสมบูรณ์ในชั่วขณะนั้น รุ่งเช้าวันใหม่มาถึงอีกครั้ง แสงแดดสาดส่องลงมาบนสนามฝึก ฝุ่นทรายลอยวนในอากาศ เสียงก้าวเท้าของทหารดังเป็นจังหวะเรียงกัน โซเฟียยืนอยู่ข้างสนาม หัวใจเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกจากอก เพราะรู้ดีว่าทีจะปรากฏตัวอีกครั้ง และทุกครั้งที่เขาปรากฏ โลกของเธอก็เหมือนหยุดหมุน เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามา ร่างเล็กแต่มั่นคงของเขาเดินตรงมาหาเธอ นาทียิ้มบางๆให้โซเฟีย และเพียงรอยยิ้มเดียว ก็ทำให้หัวใจของเธอสั่นแรงเกินควบคุม เช้านี้อากาศดีนะครับ น้ำเสียงเรียบแต่เต็มไปด้วยความอบอุ่น โซเฟียพยักหน้า แต่หัวใจเต้นแรงจนแทบจะพูดอะไรไม่ออก ช่วงพัก ทั้งสองนั่งอยู่ใต้ร่มไม้ใหญ่ แสงแดดส่องผ่านใบไม้ ทำให้ภาพของเขาดูอบอุ่นและสงบ โซเฟียยอดไม่ได้ที่จะจ้องเขา ทุกความเคลื่อนไหวของนาที เหมือนมีแรงดึงดูดบางอย่าง คุณทำไมทุกครั้งที่อยู่ใกล้ผมรู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุน เธอพูดเสียงเบา นาทีเงยหน้ามองเธอ สายตาลึกซึ้งและจริงใจ เหมือนเขาเข้าใจทุกความรู้สึก และผมก็รู้สึกเหมือนโลกของผมเปลี่ยนไป ตั้งแต่พบคุณ น้ำเสียงเขานุ่ม แต่ทำให้หัวใจของโซเฟียพองโต หลังฝึกเสร็จ โซเฟียเดินตามเขา ไม่ใช่เพราะความจำเป็น แต่เพราะหัวใจบอกให้เธอเข้าใกล้ นาทีหยุดเดิน หันมามองเธอ คุณอยากไปไหนไหม คำถามนั้นเรียบง่าย แต่ทำให้หัวใจโซเฟียเต้นแรง ฉันอยากอยู่กับคุณ โซเฟียตอบอย่างตรงไปตรงมา สายตาของเขาเบิกกว้าง รอยยิ้มอบอุ่นปรากฏบนใบหน้า เขายื่นมือมา เธอรับมัน สัมผัสนั้นอุ่นและมั่นคง เหมือนสัญญาไม่ต้องมีคำพูด พวกเขาเดินไปด้วยกัน เงียบแต่เต็มไปด้วยความเข้าใจ ไม่มีคำพูดใดที่จำเป็น เพราะสายตาและมือที่ประสานกัน สื่อสารทุกสิ่งที่หัวใจอยากบอก เมื่อถึงริมแม่น้ำ น้ำใสไหลเอื่อย แสงสะท้อนบนผิวน้ำ โซเฟียมองนาที ฉันไม่เคยคิดว่าการพบคนคนหนึ่ง จะเปลี่ยนโลกของฉันได้ขนาดนี้ นาทียิ้ม ดวงตาเขาเต็มไปด้วยความอบอุ่นและจริงใจ และผมก็ไม่เคยคิดว่า คนที่ผมพบวันนี้ จะทำให้ผมรู้สึกแบบนี้ หัวใจของโซเฟียเต้นแรง ลมเย็นพัดผ่าน ใบไม้ปลิวไหว แต่เธอไม่สนใจอะไรเลย เพราะทุกสายตาทุกสัมผัสทำให้เธอรู้ชัดเจนว่าความรักครั้งนี้ เพิ่งเริ่มต้นและไม่มีใครสามารถหยุดมันได้ ค่ำคืนนี้ ดวงดาวสะท้อนน้ำ โซเฟียมองเขาอีกครั้ง ฉันกลัวว่าพรุ่งนี้ถ้าเราไม่ได้อยู่ด้วยกัน ฉันจะคิดถึงคุณไม่หยุด นาทียิ้มบางๆ ไม่ต้องกลัวครับ เพราะไม่ว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น ผมจะอยู่ข้างคุณ หัวใจของโซเฟียพองโต ความรู้สึกที่เธอเก็บซ่อนไว้นานกำลังพุ่งออกมาอย่างไม่อาจควบคุม และในค่ำคืนที่สงบนี้ ทั้งสองคนรู้แล้วว่าชีวิตของพวกเขา จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เช้าวันใหม่อีกวัน โซเฟียตื่นแต่เช้า หัวใจยังเต้นแรงจากความทรงจำเมื่อคืน แต่เธอรู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่พิเศษ บางสิ่งที่จะเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล เมื่อเธอมองไปที่นาที เขากำลังเตรียมอุปกรณ์ฝึก เงียบและมั่นคง เหมือนภูเขาที่ยืนหยัดตลอดเวลา โซเฟียรู้แล้วว่าเธอไม่ต้องกลัวสิ่งใด เพราะคนที่อยู่ข้างเธอ จะเป็นกำลังใจ และความอบอุ่นที่ไม่เคยรู้สึกจากใครมาก่อน หัวใจของทั้งสองผูกพันกันแน่น เหมือนแม่น้ำและฝั่งที่ไม่อาจแยกจากกัน และแม้พรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น พวกเขารู้ดีว่าความรักนี้จะไม่จางหายไปไหน และจะเติบโตต่อไปเหมือนแสงอาทิตย์ที่ไม่เคยหยุดสาดส่อง ค่ำคืนสุดท้ายของการฝึกมาถึง แสงอาทิตย์อ่อนลับขอบฟ้า สนามฝึกเงียบสงบ เสียงลมพัดเบาผ่านต้นไม้และใบไม้พลิ้วไหว โซเฟียยืนอยู่ข้างนาที มือของทั้งสองยังประสานกันอย่างมั่นคง หัวใจเต้นเข้าจังหวะเดียวกัน เหมือนโลกทั้งใบกำลังสื่อสารผ่านความเงียบ เราใกล้จะจบการฝึกแล้วนะ โซเฟียพูดเบาๆ น้ำเสียงแฝงความเศร้าเล็กน้อย นาทีมองเธอ รอยยิ้มอบอุ่นปรากฏบนใบหน้า ใช่ครับแต่ผมเชื่อว่า นี่ไม่ใช่จุดจบของเรา เสียงเขาแน่นและมั่นคง ทำให้โซเฟียรู้สึกอุ่นใจ เหมือนทุกความหวาดกลัวและความไม่แน่นอนถูกลบไป ทั้งสองยืนมองพระอาทิตย์ตก แสงสีทองสะท้อนบนผิวน้ำและใบไม้ เงาของพวกเขายาวออกไปบนพื้นทราย เหมือนบอกว่าไม่ว่าจะไกลแค่ไหน หัวใจสองดวงนี้จะยังอยู่ใกล้กันเสมอ นาทีดึงโซเฟียเข้ามาใกล้ กอดเธออย่างเงียบๆ โซเฟียวางหัวลงบนไหล่เขา ปล่อยใจให้ความอบอุ่นนั้นซึมเข้าไปในหัวใจ ไม่ว่าอนาคตจะพาเราไปทางไหน นาทีพูดเสียงเบา ผมสัญญาว่าจะอยู่เคียงข้างคุณ โซเฟียเงยหน้ามองเขา ดวงตาเงียบแต่เต็มไปด้วยความรู้สึก ฉันก็สัญญาว่าจะอยู่กับคุณเช่นกัน ลมเย็นพัดผ่าน เม็ดทรายปลิววนรอบสองคน โลกภายนอกเหมือนหยุดหมุน มีเพียงหัวใจสองดวงที่เต้นพร้อมกัน และความรักที่ค่อยๆเบ่งบาน แข็งแรงและนิรันดร์ ทั้งสองยืนกอดกันอยู่ ชมดวงดาวแรกปรากฏบนท้องฟ้า รู้ว่าต่อจากนี้ ไม่ว่าจะพบอุปสรรคหรือความท้าทายใด พวกเขาจะเดินไปด้วยกัน ด้วยความเชื่อมั่น และหัวใจที่ไม่เคยพรากจากกัน เรื่องราวของชายไทยตัวเล็ก และทหารหญิงมะกันสูงใหญ่ จบลงอย่างงดงาม เต็มไปด้วยความอบอุ่น และความรักที่ค่อยๆเติบโต พร้อมสำหรับบทใหม่ในชีวิตที่ทั้งสองจะเขียนด้วยกัน ตลอดไป